สงค์และเป้าหมายทุกประการ ขอให้ผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานในวันนี้ ทุกท่านมีความสุขมากๆ และขอให้เด็กๆทุกคน นักเรียนทุกๆชั้น ที่มีส่วนร่วมในวันนี้จงมีความสุข มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัยและสนุกสนาน ตลอดการจัดกิจกรรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิด งานวันขึ้นปีใหม่ ของโรงเรียนปีการศึกษา 2559 ณ บัดนี้
เอาปรบมือปรบมือ
ขอฝากคำคมไว้ให้ในวันขึ้นปีใหม่นะครับ สิ่งที่ต้องทำ คือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม สิ่งที่ต้องจดจำคือผู้มีพระคุณ สิ่งที่ต้องเพิ่มพูนคือความรู้คือวิชาการทุกท่านครับ ขอบคุณมาก
ค่ะในนามของนักเรียนโรงเรียนสาธิตศิริวิทยานะคะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะที่ให้โอวาทแก่พวกเรานะคะประธานนักเรียนค่ะสั่งทำความเคารพทำความขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่กิจกรรมของเราแล้วนะคะครูขอธวัชชัยจุนทะนะคะไปนำกองลูกเสือเราออกมาลูก
มายิ้มหน่อย
อยู่ในห้องสมุดนะคะนักเรียนทุกคนนั่งลงก่อนค่ะนั่งลงก่อน นะคะระหว่างที่